ได้แก่นางกิ่งแก้ว นายเสริม และนายปิ่น ในวันที่ 13 มกราคม 2522 จากคดีนี้ถือว่าเป็นการประหารที่ค่อนข้างรวดเร็ว ก่อเหตุในวันที่ 17 ตุลาคม 2521 และถูกประหารในวันที่ 13 มกราคม 2522 เพชฌฆาตที่ลั่นไกปืนคือนายปฐมเครือเพ็ง นางกิ่งแก้วคือคนแรกที่ถูกประหารในเวลา 17:40 น.อีก 15 นาทีต่อมาคือในเวลา 17:55 น.เป็นคิวของนายปิ่น และเวลา 18:20 น.เป็นคิวของนายเสริม เรื่องเล่าจากผู้คุมที่ดูนาทีประหาร ตามขั้นตอนในการประหารนั้น จะให้นักโทษได้กินอาหารมื้อสุดท้าย มีการฟังเทศน์สอนหลักธรรมการใช้ชีวิต นักโทษบางคนที่รู้ตัวว่าตัวเองจะโดนประหาร บางคนก็เดินมาเอง บางคนก็ไม่ยอมจะเดิน ด้วยเพราะรู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย จึงไม่มีแรงเดิน เขาจึงพาขึ้นรถมาก็มี ในกรณีกิ่งแก้วนั้นได้มีการพาขึ้นรถมา